ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของอิ๋วชวนปลูกทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้พิเศษนิดนึงนะคะ อิ๋วอยู่ที่ บ้านสิงห์ตำบลสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะ ปกติแล้วเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามอิ๋วก็จะรู้เนาะว่าอิ๋วเป็นคนเป็นบ้านอยู่ในเมืองอยู่จังหวัดมหาสารคามนะคะทำเกษตรในรูปแบบคนเมืองนะคะ ในพื้นที่จำกัดนะคะแล้วทีนี้ก็ทำแล้วก็แชร์ความรู้ประสบการณ์ของตัวเองให้เพื่อนๆนะคะ ในรูปแบบการทำเกษตรแบบในพื้นที่จำกัดอยู่เยอะแยะเลยหลายๆคลิปนะคะ ในวันนี้เนี่ย มันถึงโอกาส เลิกงามยามดีแล้วนะคะ ที่ว่าเอ่อมันอิ่มตัวแล้วนะคะ อยู่ในเมืองมันเต็มที่แล้ว พอดีจังหวะที่ครอบครัว ลูกเต้าเรียนหนังสือจบแล้วนะคะ อิ๋วก็เลยมีโครงการที่จะมาทำบ้านสวนนะคะ อยู่จังหวัดยโสธรนะคะ พื้นที่ ที่ตัวเองเคยทำมาหากินอยู่แล้วในรูปแบบการผสมผสานนะคะ ในพื้นที่สามไร่นะคะ ถ้าเพื่อนๆเคยติดตามในสวนเก่าๆของอิ๋วนะคะ ในคลิปเก่าๆย้อนกลับไปดูได้นะคะ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ อิ๋วพาเพื่อนๆทำมาหากินในพื้นที่ตรงนั้น สามไร่มาแล้วนะคะ อันตรงพื้นที่ข้างหน้านี่เป็นพื้นที่ใหม่นะคะ อิ๋วมาซื้อใหม่นะคะ เพื่อนๆที่ สนใจที่จะทำการเกษตร แล้วก็มีเนื้อที่ประมาณของอิ๋วนะคะ ติดตามชมไปด้วยกัน เดี๋ยวอิ๋วจะพาทำนะคะ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปทุกทุกขั้นตอนนะคะ เริ่มจากเนี่ย ถมที่เลยนะคะ เพื่อนๆ ถมที่พื้นที่แห้งแล้งของอีสานเนี่ยค่ะ พื้นที่มีแต่ดินทราย เพื่อนเห็นดูสภาพนะคะ ในเมืองเราจะละไว้ก่อน มันอิ่มตัวแล้วนะคะ เราจะขนของจากในเมืองออกมา ย้ายจากมหาสารคามมายโสธรนะคะ มาอยู่พื้นที่นี้แหละค่ะ อยู่ซื้อที่ไว้สองไร่นะคะ เพื่อนๆที่มีเนื้อที่ประมาณของอิ๋ว แล้วก็อยู่ทุ่งนา แล้วก็คิดอยากจะทำบ้านสวนนะคะ เอ่อ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอะไรยังไง เรามา เริ่มต้นไปด้วยกันนะคะ อิ๋วตั้งใจที่จริงเนื้อที่ที่บอกเพื่อนๆไปในตอนแรกคือสามไร่นี่ก็จะอยู่ถัดจากแปลงนี้เข้าไปข้างในนู้นนะคะ มันจะอยู่ลึกสักหน่อยนะคะ แต่ทีนี้ถ้าจะไปอยู่ที่เดิม เอ่อ อิ๋วอยากจะทำมาหากินด้วยนะคะ ก็เลย ลงทุนมาซื้อที่ติดริมถนนอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนเพื่อนๆติดถนนดำอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ นี่ลักษณะอย่างนี้นะ ติดถนนดำที่จริงแล้วมันก็เป็นทุ่งนาเนาะ นี่ค่ะ ลงทุนถม เพิ่งถมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตั้งใจจะปลูกบ้านหลังน้อยๆนะคะ แล้วส่วนที่เหลือก็จะเป็น ทำสวนนะคะ สวนก็จะมีเป็นสวน ไม้ประดับที่อิ๋วถนัดนะคะ แล้วก็จะเป็นพืชผักสวนครัวที่ต้องทำออกขายออกเลี้ยงชีพหารายได้นะคะ เพื่อนๆที่มีเนื้อที่แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งงานสองงานหนึ่งไร่สองไร่ในเนื้อที่ พอๆกับอิ๋วเนี่ยค่ะ ติดตามอิ๋วนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวอิ๋วจะค่อยๆทำนะเริ่มจาก เอ่อเนี่ยข้างหน้าเนี่ยค่ะเพื่อนๆที่เห็นอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวอิ๋วจะพาไปดูนะคะเราทำระบบน้ำกันนะคะ เจาะน้ำบาดาลนะคะ แล้วก็ เอ่อขุดบ่อนะคะ แต่พอดีว่าพื้นที่แปลงนี้ของอิ๋วน่าจะมีบ่อสำเร็จไว้อยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆหมดทุนไปมหาศาลอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เอ่อ อืมอยากจะ อยากจะรู้รายละเอียดการถมหรือค่าใช้จ่ายอะไรประมาณนี้ที่ทำประมาณของอิ๋วนะคะเดี๋ยวรอดูก่อนนะคะเดี๋ยวอิ๋วจะแจกแจงค่าใช้จ่ายอะไรให้ดูในคลิปต่อไปนะคะ อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะเนี่ยค่ะมันลึกอะค่ะมันก็เลยใช้เนื้อเอ่อเนื้อดินเยอะสักหน่อยค่ะแล้วก็ดั้งเดิมก็จะเป็นทุ่งนาแบบนี้ค่ะแล้วก็จะมีต้นมงต้นไม้เยอะแยะนะคะเขาก็เหมา เอ่อถมในราคาเหมานะคะเพื่อนๆอันนี้คือสองไร่นะคะ เนี่ยค่ะ รวมถึงข้างหลังนู่นเลยเดี๋ยวอิ๋วพาเดินไปดูนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอิ๋วจะทำ เอ่อในส่วนนี้เป็น ผักขึ้นค้างนะคะผักขึ้นค้างผักแปลงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องเจอหน้าฝนเนาะเดือนสองเดือนสามเดือนข้างหน้าเนี่ยค่ะเราจะต้องเจอปัญหาอุปสรรคเป็นช่วงของการเอ่อเป็นฤดูฝนนะคะเราจะปลูกผักใบลำบากนะคะอิ๋วก็จะเน้นเป็นผักขึ้นค้างนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ข้อมูลแชร์ประสบการณ์ที่ตัวเองทำให้เพื่อนๆดูนะคะเพื่อนๆจะได้มีไอเดียนะคะเดี๋ยวเดินไปดูบ่อก่อนนะคะพอดีมันมีบ่อดั้งเดิมอยู่แล้วอิ๋วไม่ถมนะคะเพราะว่าถมก็หลายตังค์ที่จริงแล้วตรงส่วนข้างหน้านี้ก็มีบ่อใหญ่เลยนะคะแต่อิ๋วถมไปแล้วนะคะเฉพาะถมบ่อนี่ก็หมดหลายตังค์นะคะ บ่อนี้อิ๋วก็เลยเก็บไว้ค่ะเพราะว่าตัวเองชอบแบบสวยๆงามๆด้วยค่ะกะว่าจะเอาแบบ ทำเป็นแบบเป็นบ้านหลังน้อยๆอยู่ตรงนี้ค่ะ ให้มันร่มรื่นอยู่จักหน่อยค่ะเนี่ยพอหน้าแล้งเก็บน้ำไม่อยู่ค่ะเพื่อนๆดูลักษณะในน้ำอยู่เท่านี้ค่ะ เดือนเมษาเนาะ เนี่ยค่ะ ลึกพอสมควรนี่ถ้าอิ๋วถมก็หมดไปหลายตังค์เหมือนกันค่ะอันนี้เป็นสวนดั้งเดิม เนี่ยค่ะ ข้างหลังอันนี้ยังไม่เต็มสองไร่พอดีว่าเจ้าหน้าที่รังวัดเขายังยังไม่มานะคะเราไปเข้าคิวไว้แล้วเขาเขายังไม่มาทำให้นะคะมันก็เลยยังไม่เสร็จสมบูรณ์ค่ะสองไร่นี่ก็ ไปนู่นสุดไปถึงนู่นอยู่อะค่ะตั้งใจว่าพื้นที่ที่ไม่ถมตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวอีกจะทำเป็นให้รถไถมาทำเป็นคันคลองคันคูค่ะ คูอ่ากว้างสัก สี่เมตรห้าเมตรพอได้ปลูกกล้วยมะละกอ มะม่วงฝรั่งอะไรพวกนี้ค่ะเป็นแบบของที่เราชอบกินเนาะ นะคะทำเป็นสวนผลไม้ว่างั้นเถอะข้างหลังนะคะ เนี่ยคอยติดตามชมนะคะเพื่อนๆที่ นึกอยากจะกลับมาอยู่บ้านนะคะจะได้มีไอเดียนะคะ ดูไปด้วยกันนะคะบางทีมันก็มืดตึ๊บเนาะสำหรับคนที่คิดจะทำใหม่ๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอันคลิปวิดีโอนี้เนี่ยให้ดูเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยว ที่คลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวอิ๋วจะพาไปดูระบบเรื่องระบบน้ำนะคะที่ช่างกำลังทำอยู่นะคะเพื่อนๆที่สนใจเรื่องระบบการน้ำนะคะเดี๋ยวอิ๋วจะพา เเจาะลึกไปอีก อีกวิดีโอหนึ่งนะคะโอเค ช่วงนี้อิ๋วไม่ค่อยมีวิดีโออัปเดตเท่าไหร่นักเพราะว่าวุ่นวายกับการจะปลูกทั้งกระท่อมน้อยแล้วก็จะทำสวนในพื้นที่ที่ใหญ่กว่าในเมืองเยอะเลยนะคะเพื่อนๆก็ฝากติดตามผลงานนะคะ ฝากติดตามผลงานเดี๋ยวอิ๋วจะพาทำนะคะทั้งการปลูกเพื่อกินเพื่ออยู่แล้วก็ปลูกเพื่อสร้างรายได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะคะขอบคุณที่เพื่อนๆติดตามรับชมนะคะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ